สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ผมมีพลังจิตจะมา ทำให้ทุกคนอึ้งกันนะครับ ผมจะเปิดประตูแบบไม่ต้องแตะ เฮ้ย
เบย
เจ๋งไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปลงมาเดี๋ยวคลิปลงมาเดี๋ยวคลิปลงมา
ไอ้จ๊ะจ๊ะอะไอ้จ๊ะอะอะอะ อะไอ้จ๊ะ อือไอ้เอ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
นี่
นี่
เป็นไง
มีมีมีลีลานี่
เป็นไง
มันเยอะ
คือลีลา
อ๋อยะ
จังวะ
ไอ้
แล้วเป็นไงครับผม
สนุกสนุกนี่ขายนี่พี่เขา
อ่าลูกค้า
เดี๋ยวคุณผมถ่ายรูปไกลๆก่อน
เขาขายเป็น
เอาไงครับผม
แฟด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 
แฟบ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  เดี๋ยวผมจะเปิดประตูแบบไม่ต้องสัมผัส
อ่าโอเค
เฮ้ยเงินใครวะ
โอ้
เป็นไงล่ะพลังผม
บอกแล้วว่าไง เฮ้
นะ
เฮ้ดื้อดื้อดื้อ เอ้ยเอ้ยยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่เอานิ้วเอานิ้วเดียวนิ้วเดียวนิ้วเดียวชี้
ไฟดูดมือ
แม ว โอเค
ไม่ต้องเอาแล้วไป เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เอ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ยจะไปแล้วเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฟสเอาไม่มา
ถ่ายรูปคนขายคนสวยด้วยถ่ายรูป
เขาไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยวดูถ่ายตังค์
เอ้ย Socialcam ไง
เฮ้ยมึงยิงพุ่งออกมา
โอเค เอา หนึ่งสองสาม
ถอยก่อน
ถอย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 
โอ๊ย
ต่อไปตาผม
เฮ้ยมึงก็ทำได้
เอ้ย